อ่ะมาเจอกันกับคุณบุ๊กอีกครั้งหนึ่งวันนี้คุณบุ๊กจะนำเสนออีกอย่างหนึ่งของ Peak Design Travel
ใช่แล้ววันนี้ เป็น Peak ของ Peak Design ใช่ Travel Line ก็อันนี้จะเป็น Packing Cube Cube ที่เป็นแบบว่า CUBE อ่ะเอาไว้ทำอะไรเวลาเราเดินทางเนี่ยในกระเป๋าเดินทางของเราไม่ว่าจะเป็น backpack หรือจะเป็นพวกกระเป๋าล้อลากเนี่ยบางทีเราก็ต้องวางเสื้อผ้าเข้าไปแล้วบางทีมันก็จะสเปะสปะถ้าไปดูคุณเบนเขาก็จะต้องแบ่งเป็นกระเป๋าเล็กๆย่อยๆซึ่งมันก็จะมีขายก็จะเป็นพวกกระเป๋าพลาสติกถูกๆที่เอาไว้แพ็คแต่ว่าอันเนี้ย
อืมอืม ทำไมนายต้องด่าคนอื่น
ไม่ได้ด่าหมายถึงว่ามันก็จะมีแบบพวกราคาแบบธรรมดาที่แบบไม่แต่อันนี้ก็จะมีแบบที่เป็น
ถูกถูก
high-end สำหรับคนที่ต้องการฟังดูแลเบ๊ะปากมองบน
<laughs> เป็นของ high-end สำหรับคนที่ต้องการคุณภาพ
ใช่ที่ต้องการคุณภาพต้องการแบบ feature อะไรเงี้ยแต่ราคาก็ขึ้นไปตามนั้นคือมันก็จะมีพวกแบบเป็น packing set ที่แบบว่าราคาไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยซื้อแบบเป็นเซตเซต3เซต4เซตอะไรเนี้ยก็ราคาสูงขึ้นมาพอสมควร
ทั่วไป เพราะเขาก็จะมีเรื่องของวัสดุแล้วก็ฟีเจอร์บางอย่างเพิ่มเข้ามาจากกระเป๋าจัดระเบียบทั่วไป
วัสดุ feature ใช่ ใช่เอาไว้จัดระเบียบในกระเป๋าได้อันนี้มี2ไซส์อันนี้คือไซส์
อืม นี่ไซส์ใหญ่เหรอ
กลางเขาเรียกว่าไซส์กลาง
อ๋อ
ไซส์ใหญ่อาจจะยังไม่มีเขาเลยเรียกกลางกับเล็ก
<laughs> เพราะว่าทำแน่นอนใหญ่ก็เลยบอกว่าไซส์กลาง
ใช่ อันนี้ไซส์กลางกลางเนี่ยจะ8ถึง18
อ่า
ลิตรคือมันขยายได้
อืมอืมอืม
ส่วนไซส์เล็กเนี่ย
เล็ก
4.5 ถึง 9 ลิตรก็คือมี2อันเดี๋ยวเราให้ดูก่อนอันนี้ตัวไซส์กลางเนี่ยเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสละแล้วก็อันนี้ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆหน่อยมีหูหิ้ว
น่าจะเป็นหูเอาไว้สำหรับคล้องเกี่ยวอะไรบางอย่างนะ
เอาด้านนี้ เกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่แหละ อันนี้ข้อเจ๋งของมันคืออะไรรู้ป่ะก็คือตรงเนี้ยเวลาเขาจะเปิดออกใช่ไหม
อืม
นี่เราก็จับตรงนี้ตรงกลาง
มันมีรูให้นิ้วสอดเข้าไปอ่ะ
ใช่แล้วเราก็ดึงออกได้เลยเพิ่มความสะดวก
มันเป็นความง่าย
ใช่
ไม่ต้องมานั่งแบบจับให้มันดีอย่างเงี้ย
ไม่ต้องมา ใช่ประมาณนั้นเวลาใช้งานเนี่ยเวลาเราจะรีบเราก็เปิดออกง่ายๆแล้วก็
ธุระเยอะ
เวลาจะปิดเราก็รูดสองฝั่งเวลาปิดจะวุ่นวายนิดหน่อย
มันก็เป็นปกติของการปิดไง
ใช่ก็รูดสองฝั่งเราก็ได้เวลาเปิดที่จะง่ายหน่อยอันเนี้ยฝั่งนี้เอาไว้ใส่ผ้าใหม่ นะเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
อืม เขามีการแบบบอกเลยเหรอ
ใช่อันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานให้ใส่ช่องนี้แต่ถ้าซื้อนานแล้วให้ใส่ฝั่งหนึ่ง
ซื้อนานแล้วหมายถึงว่าใส่แล้วใช่ไหม
ผ้าเก่า ผ้าเก่าใช่ผ้าเก่าคือใส่แล้วไง
ผ้าใส่แล้ว
ผ้าใส่แล้วนี่เขาจะมีช่องด้านหลัง
เขาบอกให้ทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ช่องด้านหลังเนี่ยเอาไว้ใส่
แล้วถ้าเราทำสลับกันไม่ได้เหรอ
ก็ได้แต่ช่องหลังมันเล็กกว่าไง
อ๋อ อ๋อเพราะเราจะขยุยมันนี้ใช่ไหม
เข้าใจว่าถ้าเป็นพวกผ้าใช้แล้วบางทีมันจะเป็นพวกของที่มัน
ของที่อยู่ข้างใน
มีกลิ่นนิดนึงมีความสกปรกเขาก็เลยให้แยกแต่ถ้าเป็นพวกผ้าแบบเสื้อผ้าภายนอกมันก็อาจจะอยู่ในช่องผ้าใหม่ได้
ถุงเท้าอะไรอย่างนี้ อ๋ออย่างนี้ดีกว่าช่องที่ว่าคุณบุ๊คคิดว่ามันคือช่องใช้แล้วนี่มันคือเอาไว้เก็บพวกเครื่องในที่มีความอับเหม็นเน่า
ก็คือแบบของที่มันแบบเรียกว่าอยากจะแยกผ้าสกปรกอาจเป็นแบบผ้าที่มันมีความสกปรกละกัน
อ่าอืมอืม อืมไม่อยากเอามาปนกัน
ไม่อยากเอามาปนนะก็คือตรงเนี้ยจะเป็นช่องด้านหลังค่อนข้างใหญ่ลองใส่เข้าไป
อันนี้ของใช้แล้วใช่ไหมอ่ะ
สมมุติอันนี้เป็นของใช้แล้วเราเสื้อตัวนี้มันตกโคลนมา
ตกโคลนอ่ะเอาเก็บไว้ในนี้
เนี่ยโอ้โหนี่ป่ะใส่เข้าไปสบายๆเลยเนี่ยคือจริงๆมันก็คือใส่เข้าไปได้แบบเต็มที่เลยแหละ
ตัวนี้ก็ตกโคลนเหมือนกันอ่ะใส่เข้าไปอีก
ซึ่งจริงๆช่องใช้แล้วส่วนมากเราจะใส่เข้าไปต่างประเทศเราก็จะใส่แค่พวกเสื้อยืดข้างในหรือว่าพวก่
ใช
ถุงเท้าพวก underwear อะไรเงี้ยประมาณนั้นที่จะอยู่ข้าง
เออ เอ้ยดูดีเรียก underwear เอาถุงเท้าเหม็นๆไป
อ่ะ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็ใส่เสื้อผ้าของเราไปได้ปกติ
หันทางนี้หันทางนี้อ่ะ อันนี้เป็นด้านที่เมื่อกี้ tear open ออกมานะคะอัน
ใช่ tear open ออกมาเอานี้ออกไปก่อนไหมอ่ะหรือไม่ต้องอ่ะใส่ไว้
นี้ใส่เสื้อผ้าปกติ อาจจะได้ใส่เยอะๆไงจะได้เห็นว่าใส่ได้เท่าไหร่
ใส่เยอะๆปึ๊บอ่ะใส่เข้าไปละอ่ะ
ก็ว่าจริงๆนะคนจัดกระเป๋าก็จะมีการม้วนผ้าอะไรด้วยนะ
อันนี้มันอาจจะไปใส่อันเล็กได้ไง
อ๋อถุงเท้าอ๋อ
ใช่ประมาณนี้อ่ะทีนี้เราก็ปิดไปสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันเต็มละเราก็ปิดไปปึ๊บอ่ะสองข้างก็จะได้เป็น1กล่องแบบนี้ซึ่งถ้าเรารู้สึกเฮ้ยเรายังมีอีกเรามีของอีกอันนี้มันมีความเจ๋งตรงนี้คือมันขยายออกมาได้อีกชั้นหนึ่ง
นี่ตรงนี้อ่ะให้ดูมีซิป
มันมีซิปไว้อีกชั้นหนึ่ง
เพื่อขยายกระเป๋า
เพื่อขยายให้มันขึ้นมาวืบ วืบวืบวืบเนี่ยนี่ไง
อ๋อระบบขยายกระเป๋าทั่วไปเหมือนกระเป๋าเดินทางเลย
ใช่เหมือนกระเป๋าเดินทางเราก็จะสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้อีกก็เปิดออกมาใส่เข้าไป
นี่คือฟีเจอร์ของมันค่ะ
ใส่เข้าไปอีกนี่
มีอีกค่ะจะเอาไปเยอะๆค่ะไปงาน gala dinner ไปขึ้นดอย
ทีนี้ปิดเข้าไปก่อน
ปิดละ
ทีนี้ปิดเข้าไปเขาบอกว่าเราสามารถนำอันเนี้ยมาแทนพวกที่เป็น vacuum bag อะพอปิดอย่างนี้เสร็จใช่ไหมเราก็กดเลยกดเพื่อจะรูดซิปไอ้ชั้นที่เราขยายไว้อะเข้าไป
ดูด อ๋อเหรอได้เลยเหรอ
ใช่ถ้าเนี่ยมันก็จริงๆผ้ามันจะมีความไอ้นี่อยู่แล้วแล้วก็รูดเข้าไปเลยเนี่ย
ผ้าตะข่ายที่มีรู
คือถ้ามันไม่ได้แบบแน่นสุดๆแล้วอะมันก็จะทำให้มันสามารถรวบเข้าไปได้อีก เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะนะก็ถ้าของมันเยอะมันก็จะ ใช้พลังนิดนึง เนี่ยมันก็จะกลายว่าเราก็สามารถ compress ตัวเสื้อผ้าของเราเนี่ยให้มันแบนลงเนี่ยก็คือฟีเจอร์ที่เขาคิดมาหรือถ้ามันแน่นมากจริงก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้มันสูงไว้เนี่ยก็เป็นแพ็คแบบนี้แล้วก็จะไปใส่กระเป๋าอะไรของคุณก็ได้แหละ จะเป็นกระเป๋าเดินทางแบบ backpack จะเป็นกระเป๋าแบบล้อลากก็ได้แต่ถ้ารู้สึกว่าเรา in love กับ Peak Design แล้วเนี่ยคุณก็ควรจะต้อง
คุณก็ควรจะใช้รุ่นนี้
นี้
Travel Backpack 45 ลิตร
อันเนี้ยเขาก็จะออกแบบด้านหลังเนี่ยให้มันพอดีความกว้างเป๊ะเลยใส่เข้าไปเนี่ย ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะ
อ๋อเราก็มีรองเท้าที่เราจะเอาไปอีก
ใช่อย่างเงี้ยใส่รองเท้าก็ใส่ในชูเพา
ใส่ชูเพาค่ะ
เนี่ยอันนี้ใส่ไปคู่เดียวพอเราไม่ได้รองเท้าเยอะ
เราเอาไปให้คู่เดียวเผื่อเราจะไปวิ่งอย่างนี้ไงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อย่างเงี้ยก็มาเป็นเซตได้
มันก็จะเป็นแบบนี้เป็นเซตเลยแล้วถ้าเรามีของเล็กของน้อยคุณบุ๊กจริงๆ
ใช่ underwear ถุงเท้า
ไซส์เล็กเนี้ยก็ขยายได้
ใช่ไซส์เล็กก็ขยายได้เหมือนกันเปิดเดี๋ยวเปิดให้ดู
ใส่เข้าไปใหญ่ไปไหม
อัดเข้าไปได้เลย
ต้องปิดฝั่งนี้อันนี้ก็มีระบบ tear open เหมือนกัน
Tear open
อย่างเงี้ย
ใช่ครับฉีกออกได้เลย
เอาไว้ตรงนี้
เพื่อให้เวลาใช้งานสะดวกเพราะนั้นเวลาเอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องงงไม่ต้องแบบคือถ้าไม่รู้เนี่ยบางทีเราจะแบบเอ้ยทำไมต้องเปิดสองฝั่งว่าวุ่นวายจังคือเขาดีไซน์ซิปมาให้เป็นแบบระบบอย่างที่ว่าสามารถ
เปิดได้ด้วยมือเดียวเลยอ่ะสองมืออ่ะสองมือเนี่ย
ฉีกออกแล้วใช้งาน ก็คือฉีกออกทีเดียวใช้งานได้ไม่ต้องมานั่งหาซิปอ่ะไม่ต้องมาเฮ้ยซิปอยู่ตรงนี้
เร็ว ซิปอยู่ฝั่งไหน
อะไรเงี้ยคือแบบจับตรงเนี้ยแล้วก็ฉีกออก
แต่ตอนรูดเก็บเขาจะบังคับให้เรารูดมาอยู่ตรงกลางเลยไงเพราะว่าไอ้รูนั้นน่ะมันอยู่ตรงกลาง
ใช่ใช่ ใช่ก็จะต้องรูดสองฝั่งนิดนึง
อย่างนี้ไงแล้วก็ขยายได้เหมือนกันนะ
ขยายก็ขยายขึ้นมาได้อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าเป็นไซส์เล็กเนี่ยก็จะขยายได้จาก 4.5 กลายเป็น 9 ลิตร อันนี้มีช่องเล็กสำหรับใส่ของใช้แล้วพวกถุงเท้าใช้แล้ว
มีช่องเล็กด้วยค่ะ ถุงเท้าใช้แล้ว
underwear ใช้แล้ว อะไรพวกเนี้ยก็ยัดเข้าไป
นะ
พวกขนมที่กินแล้วถุงเหลือไม่ต้องใส่ <laughs> ทิ้งขยะที่โรงแรมได้
ไม่เราอยากเก็บห่อ
เอาเก็บห่อเพื่อชิงโชค
อยากเก็บห่อใช่อ่ะนี่
นะก็เนี่ยเรียกว่าใส่เข้าไปได้เลยแล้วถ้าขยายมันก็จะขึ้นมาบวมๆนิดนึงพอดี
ใช่เนี่ยดูดิมันดูเป็นเซตที่เข้ากันมากเลยนะสีสันดีไซน์
คือเขาออกแบบไอ้กระเป๋าเนี้ยมาเป็นโมดูลเป็นระบบแบบ modular สามารถใส่เป็นแพ็คแพ็คแพ็คของเขาอ่ะ
เป็นก้อนๆก้อนๆได้แล้วก็ขนาดที่มีความยืดหยุ่นมากพอสมควร
เนี่ย เนี่ยสนใจก็สามารถเข้าไปดูในตัวเว็บของ I Love to Go ได้นะ
ใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้ที่
อ๋ออันนี้ขายแยกนะมันไม่ได้อยู่มันไม่มากระเป๋านะคืออันนี้เราสามารถซื้อแยกไปได้เลย
อันนี้ก็ชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใบเล็กอันนี้ถุงรองเท้าก็ชิ้นหนึ่งอันนี้ใส่เสื้อผ้าไซส์ใหญ่
ใช่อยากจะซื้อกี่เซตกี่ชิ้นกี่ไงแยกหมดเลย
ก็ชิ้นหนึ่ง ไม่ได้ว่าจะต้องรวบชุด
ไม่รวมไม่รวมไม่รวบนะประมาณนั้นสามารถซื้อแยกได้หมดทุกชิ้นเรามีกระเป๋าไปคิดเราเองก็กระเป๋าเราไซส์เท่าไหร่อยากจะใส่นี่2ซื้อนี่1ซื้อนี่3อะไรเงี้ยซื้อแจกญาติปีใหม่อะไร
ซื้อแจก
นะ
ก็มีขายที่ www.ilovetogo.com/shop แล้วก็เมนูท่องเที่ยวหรือว่าจะ search ว่า Peak Design Packing Cube คำนี้ก็ได้ก็จะเจอ
ไซส์ตอนนี้มี2ไซส์แต่อีกหน่อยเขาอาจจะมี
ไซส์เล็กกับไซส์กลาง
ใหญ่เพราะว่าตอนนี้เขามีเล็กกับกลาง M กับ S
เดี๋ยวอาจจะมี L
อีกหน่อยเดี๋ยวถ้ามันตอบโจทย์เขาอาจจะมี L ออกมาโอเค
ก็สอบถามข้อมูลได้ที่ @line iLoveToGo หรือว่าสั่งซื้อทาง LINE ก็ได้หรือสั่งซื้อทาง Facebook Message ก็ได้ถ้าอยากจะใช้การตัดบัตรเครดิตหรือว่าช้อปปิ้งที่เว็บเราก็ได้ค่ะ
ใช่นะ
นะคะอยากให้ทุกคนช่วยกันเข้ามาอุดหนุนนะคะปีหน้าจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนะคะตอนนี้เราก็ขาดเงินอยู่นะคะ
อือฮึ ใช่แล้ว ขาดรายได้
ขาดรายได้ซื้อกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
นะ
เราก็ขอบคุณล่วงหน้าที่จะอุดหนุนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ